เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงคลิปซีรีส์ Skibidi Toilet EP ที่ 74 นะครับที่คุณ DaFuqBoom ได้ปล่อยมาเป็นคลิป short นะครับมีถึง 2 คลิปด้วยกันนะ ผมก็จะมาพูดถึงคลิปวิดีโอเหล่านี้นะครับว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับในการ spoil ในครั้งนี้นะ ก็การ spoil ในครั้งนี้ของคุณ DaFuqBoom ก็จะเป็นการปล่อยใน short นะครับมีถึง 2 คลิปด้วยกันนะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ก็สามารถกดได้ใต้ลิงก์วิดีโอนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มมาตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นภาพ glitch สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ภาพก็จะค่อยๆชัดขึ้นนะ จะสังเกตได้ว่ามีเจ้า DJ Skibidi Toilet นะครับที่มันยังรอดอยู่นะตอนนี้นะ ซึ่งหลังจากที่พี่แกเนี่ยโผล่มาตั้งแต่ EP ต้นๆเลยนะ จนมาถึง EP ที่ 70 นะครับ และพี่แกเนี่ยก็โดนเจ้า Astro Toilet เนี่ยทำร้ายนะครับ แบบกระเด็นไปไหนไม่รู้เลยนะ ดึงชิ้นส่วนของพี่แกเนี่ยยังไม่ได้โชว์ของเลยนะ แล้วก็โผล่มาอีกครั้งใน EP ที่ 71 นะครับ ตอนแรกที่พี่แกโผล่มานะครับ ก็จะทำหน้าเศร้าๆหน่อยนะ เสร็จแล้วก็บินตามเจ้า G-Man Skibidi Toilet ไปนะครับ กลายเป็นแบบโถส้วมธรรมดาเลยนะสำหรับเจ้า DJ Skibidi Toilet นะ แล้วก็โผล่มาอีกครั้งใน EP ที่ 72 นะครับ พี่แกก็ไทม์ไลน์เดิมเลยครับ บินมาเฉยๆนะ แล้วซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่แกเนี่ยบินได้ไงนะ jetpack ก็ไม่มีแล้วนะ ตอนนี้ก็ตี 1แล้วลิ้นเริ่มแข็งแล้วนิดนึง <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็คลิป short ที่ spoil มานะครับ ก็เหมือนกับว่าเจ้า DJ Skibidi Toilet เนี่ยได้รับการอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งมีอะไรใหม่ของพี่แกที่มานะที่ได้จากการอัปเกรดก็จะเป็นลำโพงนะให้เราจะเห็นแค่นี้นะสำหรับคลิป short spoil ในครั้งนี้นะครับ ก็จะมี Skibidi Toilet วิศวกรเนี่ยหรือ engineer เนี่ยกำลังรักษาหรือว่าซ่อมแซมหรือว่าอัปเกรดของพี่แกอยู่นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับจะมี Skibidi Toilet อีก 2 ตัวนะครับนั่นก็คือเจ้าไมเคิลแจ็คสันนะครับแล้วก็สวัสด Skibidi Toilet นะโผล่มานะครับประมาณนี้เสร็จแล้วก็จะมีพี่ลำบึกนะครับผมขออนุญาตเรียกพี่แกว่าพี่ลำบึกแล้วกันนะ เจ้า mutant ลำบึกนะครับก็บินมาจากไหนไม่รู้นะครับแล้วก็หันซ้ายหันขวานิดนึงนะแล้วก็พอพี่แกหันไปด้านขวาเนี่ยพี่แกก็ทำท่าดีใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะดีใจมากๆเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับตากล้องของเราก็จะหันไปด้านขวานะครับจะสังเกตได้ว่าเจ้า mutant อีกตัวหนึ่งได้โผล่มานะ ซึ่งเจ้า mutant ตัวนี้นะมีชื่อว่า Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet นะก็สำหรับฟอร์มของเจ้า mutant ตัวนี้นะก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้เดือดมากๆเลยนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวตึงสำหรับเรา Skibidi Toilet เลยนะ แล้วก็พี่แกเนี่ยก็ได้เดินมาหาเจ้าล่ำบึกของเรานะครับ แล้วก็ได้ทำการจับมือกันนะ โอ้โห ก็ถือว่า ปีความสัมพันธ์นะครับสำหรับเรา Skibidi Toilet นะครับนะตอนนี้แล้วนะสำหรับเจ้าลำบึกกับพี่ mutant Buzzsaw ของเรานะก็มีเหมือนจะมีความสัมพันธ์นะครับโอเคแล้วหลังจากนั้นนะครับมีการระเบิดขึ้นด้านหลังนะจะสังเกตได้ว่าเจ้า G-Man Skibidi Toilet ได้โผล่มาอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่รอดจากไททันทั้ง 3 ตัวมาได้นะแล้วก็พูดอะไรกับเหล่า Skibidi Toilet ตรงนั้นนะครับเหมือนแบบสั่งแผนอะไรสักอย่างหนึ่งนะพูด Skibidi นะครับแล้วก็บินหายไปเลยนะแล้วหลังจากนั้นนะครับเหมือนกับว่าเหล่า Skibidi Toilet รู้ตัวแล้วนะครับว่ามี spy แอบส่องอยู่นะเอ้ยทุกคนสังเกตอะไรหลังของพี่ลำบึกได้ป่ะครับทุกคนนั่นคือตู้คอนเทนเนอร์ของเจ้า G-Man Skibidi Toilet นะที่มันเหลือตู้สุดท้ายกันแล้วนะเพราะว่าตู้แรกเนี่ยก็โดนพี่ Titan Speakerman เนี่ยยิงร่วงไปแล้วยิงพังไปแล้วนะและอีก2ตู้นะครับเจ้า G-Man ก็ได้ใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วเรายังไม่รู้อีก1ตู้คอนเทนเนอร์นะครับว่าข้างในนั่นคืออะไรนะโอเคเราจะได้ดูเฉลยกันในวันที่1หรือวันที่30นี่แหละครับที่ใกล้จะถึงนี้นะโอเคประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับ เหล่า Skibidi Toilet กลุ่มนั้นนะครับที่รู้ตัวว่ามี spy สอดส่องนะครับก็ได้เดินมุ่งหน้ามาที่ตากล้องของเรานะครับแล้วก็ตากล้องของเราเนี่ยก็สับตีนแตกเลยนะครับวิ่งไปถึงสุดซอยเลยนะแล้วหลังจากนั้นนะครับเจ้า Mutant Buzzsaw ของเราเนี่ยก็ได้มาดักหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็สังเกตได้ว่าพี่แกนี่ act หล่อจัดเลยนะแน่มีการแบบ ยักคิ้วแบบยังไงวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับตากล้องของเราก็ตุยตามระเบียบเลยนะครับโดนเจ้าสวาด Skibidi Toilet เนี่ยแทงนะครับ โอเคแล้วหลังจากนั้นซีรีส์ Skibidi Toilet EP ที่74คลิป short ที่เป็นคลิป spoil คลิปแรกก็ได้จบลงไปนะครับเรามาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับก็จะคล้ายๆกับคลิปก่อนหน้านี้เลยนะก็จะเป็นภาพ glitch นะครับแล้วภาพ glitch นั้นน่ะไม่ใช่ glitch ที่มาจากตากล้องของเรานะเป็น glitch จาก Titan TV Man นั่นเองนะแล้วพี่ Titan TV Man เนี่ยพูดคำว่า They weak นะครับหรือแปลว่าพวกเขากำลังอ่อนแอนะครับหรือหมายถึงเหล่า Skibidi Toilet หรือเจ้า G-Man Skibidi Toilet นะครับว่ากำลังอ่อนแออยู่นะซึ่งคำพูดเนี่ยผมคิดว่าพี่ Titan TV Man อาจจะประเมินเจ้า G-Man ต่ำไปอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าพี่ Titan TV Man เนี่ยประเมินต่ำไปอีกรอบนึงนะผมคิดว่าพี่ Titan TV Man ไม่น่ารอดเลยนะ โอเคแล้วหลังจากนั้นนะครับพี่ Titan TV Man ก็จะพูดว่า perfect time to attack นะครับหรือแปลว่าเวลานี้แหละเหมาะสมในการโจมตีนะครับก็คือตอนนี้นะครับเหมาะสำหรับการที่จะไปจัดการเจ้าเหล่า Skibidi Toilet นะครับหรือเจ้า G-Man นะเพราะว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังอ่อนแออยู่นะพี่แกเนี่ยโหมั่นใจจัดๆเลยนะแล้วหลังจากนั้นนะครับตากล้องของเราก็จะหันไปด้านซ้ายนะครับจะสังเกตได้ว่า พี่ Titan Cameraman เนี่ยก็แบบสะบัดสะบอมมากๆเลยนะครับจาก EP ที่ 73 เลยนะแล้วก็ตากล้องของเราก็จะหันไปด้านขวานะครับจะสังเกตได้ว่าพี่ Titan Speakerman เนี่ยก็รอดมาเช่นกันนะแต่พี่แกเนี่ยเหมือนขาซ้ายของพี่แกเนี่ยจะขาดไปนะ โอเคแล้วหลังจากนั้นครับ Titan TV Man ก็จะพูดว่า not for you cripple bro แล้วก็ชี้ไปที่ Titan Speakerman นะครับหรือแปลว่าไม่ใช่สำหรับน้องพิการนะเหมือนแบบ <laughs> เชิงแซว Titan Speakerman นะครับว่าแบบขาขาดเนี่ยแล้วแบบเป็นคนพิการอะไรประมาณนี้นะโอเคแล้วหลังจากนั้น Titan TV Man ก็จะพูดว่า you two are going home นะครับหรือแปลว่านายสองคนต้องกลับบ้านนะอะไรประมาณนี้นะหรือแบบว่าไททันทั้งสองตัวเนี่ยไม่พร้อมที่จะต่อสู้ในครั้งนี้นะ แล้วพี่ Titan Speakerman เนี่ยก็แบบหงอยเลยนะแบบดึงอะไรบนหัวของพี่แกเนี่ยเหมือนถ้าผมคิดว่าเหมือนหมวกอะ feel ประมาณนั้นนะแบบพี่แกหงอยจริงเลยนะสำหรับพี่ Titan Speakerman โหน่าสงสารจัดขาก็ขาดนะผมคิดว่าถ้าไปสู้เนี่ยผมคิดว่าแบบ น่าจะสู้ไม่ไหวนะเพราะว่าขาก็ขาดไปข้างนึงถ้าแบบต่อสู้บนระยะแบบถ้าต่อสู้บนอากาศเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะไหวอยู่แต่ผมก็ไม่น่าจะไหวนะเพราะว่าเจ้าจีแมนก็อาจจะพุ่งชนใส่พี่ไททัน Speakerman อาจจะตายได้เลยนะสำหรับตอนนี้นะแล้วพี่ไททัน Speakerman ก็ได้มองไปข้างล่างนะครับจะสังเกตได้ว่ามีเหล่า Speakerman ตัวจิ๋วเนี่ยกำลังเต้นให้กำลังใจพี่ไททัน Speakerman อยู่นะรวมพี่ไดเวอร์ Speakerman ด้วยนะก็มาช่วยกันนะครับ ทำให้พี่ไททัน Speakerman เนี่ยอารมณ์ดีขึ้นนะก็เลยเต้นตามนะโอ้โหก็ถือว่าน่ารักพอสมควรเลยนะครับสำหรับช็อตนี้ แล้วเสร็จแล้วนะครับตากล้องของเราก็จะหันไปที่ไททันทีวีแมนนะครับแล้วก็จะพูดว่า today this war end นะครับหรือแปลว่าวันนี้แหละจะเป็นการจบสงครามนะครับโอ้โห แล้วก็หน้าจอของพี่แกก็แสดงแบบ หน้าจอแบบ แบบมั่นใจจัดๆเลยนะแล้วเสร็จแล้วนะครับพี่ไททันทีวีแมนก็ได้วาร์ปหายไปนะครับ โอเคแล้วก็หลังจากนั้นนะครับซีรีส์ Skibidi Toilet EP 74 คลิป short นะครับก็ได้จบลงไปทั้ง 2 คลิปแล้วนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นบทสรุปนะครับว่าใน EP ที่ 73 เนี่ยพี่ไททันทีวีแมนเนี่ยก็ไม่ได้ละทิ้งไททันทั้ง 2 ตัวที่บาดเจ็บนะครับโอเคแล้วก็คำพูดของพี่ไททันทีวีแมนเนี่ย คำพูดสุดท้ายนะครับที่พูดว่า today this war end นะครับหรือแปลว่าวันนี้แหละจะเป็นวันที่สงครามจะจบลงนะครับก็จะเป็นบทสรุปแล้วหรือเปล่านะโอเคก็คุณDaFuqBoomก็จะให้เวลาประมาณวันที่ 30 นะครับแต่วันนี้วันที่ 1 มิถุนาแล้วนะก็เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะครับก็อาจจะลงคลิปในวันนี้นะทุกคนก็รอดูกันด้วยนะสำหรับคลิปของผมในวันนี้ก็อาจจะลงประมาณ 8 โมงถึง 9 โมงนะครับโอเคก็รอติดตามกันด้วยนะผมก็จะทำคลิป EP ที่ 74 ให้เร็วที่สุดเลยนะปล่อยมาปุ๊บผมแบบนั่งจำข้อมูลแล้วก็ไปหาข้อมูลมาแล้วก็จะมา โชว์ให้เพื่อนทุกคนเห็นนะครับโอเคตอนนี้ผมขอตัวไปนอนก่อนก็แล้วกันนะครับโอเคครับก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย